เธอ เธอก็แค่รับไป เธอไม่ต้องมอบสิ่ง ไหน ตอบแทนมาให้ฉัน
ไม่รู้ว่าคู่อื่นก็จะเหมือนฉันหรือเปล่านะ รักกันแต่เหมือนไม่ได้รักกัน ถ้าไม่มีปราณน่ะ ฉันก็จะไม่มีใครแล้วล่ะฉันเข็ด
ยังแกเหรอจะไม่มี นี่ หน้าตาแกมันดึงดูดผู้ชายดีนักหรอก ยังตามเลยนะที่บริษัทอะ ตามเช้าตามเย็นใช่เหรอ
เขาไม่ได้ชอบฉันหรอกคนที่บริษัทก็พูดกันไป ฉันว่านะเขาต้องเป็น ตุ๊ด ชัวชัว
จะใช่เหรอวะตุ๊ดนี่นะ
โธ่เอ้ยก็ออกจะ perfect ขนาดนั้นเนี่ยนะแล้วยังไม่มีแฟน ฉันว่าอย่างไงนะ ชัวร์ชัวร์เพราะฉันยังไม่เคยเห็นเขาไปไหนกับผู้หญิงคนอื่นเลยด้วย
อ่าชัวร์
ชัวร์คือ
ตุ๊ดตู่
นั่นแหละ
จะเอายังไงล่ะตุ๊ดตู่ใช่ไหม
<laughs> นั่นแหละ
ตุ๊ดตู่
ใช่เลย มีแต่เพื่อนผู้ชาย ชัวร์เชื่อฉัน
ผมมีแฟนใหม่
จะเอายังไงล่ะตุ๊ดตู่ อยากจะเอาแบบไหนคะ
อุ้ย คุณ คุณอยู่ที่นี่เหรอคะ นี่ก็ดึกแล้วว่าจะเอาไปไหนอะคะ
ผมจะไปซื้อบะหมี่มากินนะ
เฮ้ย ฝ้ายเขาจะไปซื้อบะหมี่อะฟังแล้วอยากกินเนาะ
เดี๋ยวผมซื้อมาฝากนะ
คุณอยู่ฟลอร์นี้เหรอคะ แหมดีจังเลยจะได้เป็นเพื่อนบ้านกัน ฉันฝ้าย
ผมกฤษชัยครับ ผมทำงานที่เดียวกับคุณอรุณศรี
อ๋อ คุณนี่เองอ่ะตะกี้เพิ่งนินทา ว่าคุณเป็นตุ๊ดหรือเปล่า
คือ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  คือยายฝ้ายเขาเมามากค่ะเดี๋ยวฉันจะพาเขาไปนอนนะคะ
ฉันว่าเขานะต้อง
โอ้ย
ตุ๊ดตุ๊ด
ไปนอนเถอะ
แกเชื่อฉันนะ
เออ กหาน่ะ
เออ
เออ แกพูดอะไรบ้าๆยังไงก็ตำแหน่งใหญ่กว่าฉันนะแล้วถ้าเกิดเขาโกรธขึ้นมาแกจะว่าไง
หล่อดีเนาะทำไมแกไม่สนเขาวะ หล่อกว่าในปานตั้งแยะน่ะ แล้วท่าทางก็ดูมีตังค์มาก
แกไม่ต้องยุ่งเลยนะ
แกต้องมีผู้ชายในสต็อกไว้บ้างนะ ไอ้ประเภทที่ก้มหน้าก้มตามีแฟนคนเดียวไม่มองใครอ่ะ พอมันออกลายนะจะมาฟูมไฟายรู้อย่างนี้มีทักสิบคน จะได้ชี้นิ้วเลือกได้ไง
อืมเขาก็อยู่ข้างห้องกันแล้วนี่แกก็เก็บเขาเข้าสต็อกกันสิ
อืม ฉันไม่แต่ง จะอยู่เป็นโสดให้ผู้ชายเสียดายเล่น ไงไงก็ตุ๊ดตู่อุ๊ คงไม่ใช่แล้วมั้งนะ
เจ้านี้อร่อยครับคุณคงชอบ ไม่ต้องหรอกครับ
คุณรับไปเถอะไม่งั้นฉันจะรู้สึกไม่ดีมากเลยอ่ะ
คุณน่ะเมา
เปล่าไม่ได้เมา
คุณเมาหนักขนาดนี้คุณปฏิเสธไม่ได้หรอก
ก็ ฉันไปฉลองกับเพื่อนน่ะก็เลยดื่มหนักไปนิดนึง
แล้วแฟนคุณก็หายไปไหนอ่ะ ถึงยอมให้คุณเมาหนักขนาดนี้
แหมฉันก็ต้องไปกับเพื่อนบ้างอ่ะ เออ เมื่อกี้คุณโกรธหรือเปล่าอ่ะที่ ยายฝ้ายเขาว่าคุณเป็น
เป็นตุ๊ด คุณคนบอกเขาใช่ไหม คุณมองเห็นแล้วก็คิดไปเอง คุณว่าผมลับหลัง
ฉันนี่แย่มากเลยเนาะ
ผมไม่เคยว่าอะไรคุณลับหลังเลยมีอะไรก็พูดต่อหน้ากันตลอด
ฉันขอโทษ
ผมไม่ยกโทษให้อะ เป็นว่าคุณเนี่ยติดค้างผมก็แล้วกัน แล้วผมจะมาทวงคืน
แกไปกินปะฉันกินไม่ลงละ
แกเป็นคนบอกเองเหรอว่าอยากกิน
เขาบอกว่าฉันน่ะติดค้างเขา ที่ไปว่าเขาเป็นโต๊ด เพราะแกทีเดียวเลยนะปากเสีย
ติดค้างยังไง
ฉันก็ไม่รู้อะนะ ฉันไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงฉันอ่านเขาไม่ออก
เขาชอบแกมั้ง
อืมเขาไม่ได้ชอบฉันหรอกเขาเห็นว่าฉันน่ะเป็นผู้หญิงกากันชอบว่านู่นว่านี่อยู่เรื่อย แล้วผู้ชายที่ชอบผู้หญิงอ่ะเขาทำกันอย่างนี้เหรอ
ฉันสื่อให้นะ
แกจะทำยังไง
ฉันจะยอมพลีกายไปอยู่ใกล้ๆเขา จะได้รู้ไงว่าเขาคิดยังไงกับ
อืม อย่างแกนะต่อให้ปิดไฟแล้วก็หลับตาก็รับแกไม่ลงหรอก
อืม ถ้าหลีตาให้ดีๆนะ ฉันก็เซ็กซี่ไม่เบานะแก อืม แหวะ เซ็กซี่
อืมจะมา มีอะไรแต่เช้าเลยคุณ
ผมมารับแอลครับ
เมื่อคืนเขาไม่ได้กลับบ้านเขาไปค้างไอ้ฝ้ายนุ่น
แล้วรู้หรือเปล่าครับว่าบ้านฝ้ายเขาอยู่ไหนฮะ
ไม่รู้
ความจริงไม่น่าปล่อยให้ไปกับยายฝ้ายเลยนะ แอลเนี่ยอาจจะเสียคนได้เพราะยายฝ้ายนะครับ
ในแอลอ่ะ ไม่มีวันทำตัวเสียหายแน่ แต่ถ้ายายแอลจะเสียคนน่ะก็เพราะคนอื่น ไม่ใช่ยายฝ้ายหรอก
แล้วทำไมต้องปล่อยให้ไปค้างด้วย
มันคงกลุ้มใจแล้วละมั้งถึงได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศอ่ะ แล้วนี่คุณไม่รู้เลยเหรอว่าแฟนคุณเนี่ยเขากลุ้มใจเรื่องอะไรอยู่
ผมไปก่อนดีกว่าครับ คุณจะได้กลับไปนอนต่อ
จะไปทำงานหรือยังครับ
กำลังจะไปค่ะ
ที่อย่างนั้นไปกับผมนะ
ค่ะ
เออแล้วคุณฝ้ายล่ะครับ
ฝ้ายเขาทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ดูคุณสองคนสนิทกันมาก
ค่ะฉันกับฝ้ายเป็นเพื่อนสนิทกันเรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
ก็ยังชั่วหน่อย
นี่คุณคิดว่าฉันกับยายฝ้ายเป็นทอมกับดี้เหรอคะ คุณว่าฉันขี้เมายังไม่พอนะ นี่คุณยังหาว่าฉันอยู่กับทอมอีก
ที่คุณเองยังหาว่าผมเป็นเกย์เลย เชิญครับ
ก็ต่างจุดหมายและเส้นทางคนละเส้นกัน
เชิญครับ
ฉันยังไม่หิวนี่คะ
ยังไม่หายโกรธผมเหรอ ทานกับผมหน่อยนะ ผมมัวแต่ไปดักรอคุณก็เลยยังไม่ได้ทานอะไร นะครับ
ก็ได้ค่ะ
เธอไม่ต้องกังวล
เชิญครับ
เธอไม่ต้องเกรงใจ
ทานนี้ดีกว่าครับ
ความรักฉันที่ฝาก